สวัสดีค่ะ แพรวอีซูซุลำปางค่ะ แพรวเป็นเซลล์นะคะ ประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปางหาแพรวง่ายที่เดียวนะคะ สาขาที่แพรวประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปางนี่เอง และด้านหน้าสาขาที่แพรวประจำอยู่ก็คือแมคโครลำปาง ส่วนด้านหลังนะคะก็คือขนส่งจังหวัดลำปาง ไม่ว่าคุณจะมาจากอำเภออะไรจังหวัดไหน เมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วถ้าอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไง ราคาโปรโมชั่นดีๆ มีอะไรให้คุณได้ดูบ้างก็เรียนเชิญเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม และที่นี่ยังมีรถทดลองขับให้คุณทดลองขับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือว่ารถ MU-X ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง สามพัน หรือว่าเครื่อง สองจุดสอง ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราเครื่อง สองจุดสอง ขับแล้วจะแรงขนาดไหน เครื่อง สามพัน ขับแล้วจะมันขนาดไหนก็เรียนเชิญเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูม วันนี้มาดูว่าแพรจะพาทุกคนไปดูตัวไหน ใครเป็นเจ้าของ เจ้าของเขาเจอแพรได้ยังไง อาชีพอะไร และโปรโมชั่นดีๆ รุ่นนี้เขามียังไงบ้างไปไปดูกันค่ะ โอเค มาดูกันที่คันแรกนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Vcross เกรด M เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ตัวนี้เป็นสีเทาใหม่ของพวกเรานะคะ ทุกคนนะ นี่นะคะ ได้เห็นสองสีนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาเอลบูทที่แพรวเคยส่งมอบนะปี สองพันยี่สิบห้า นะที่ผ่านมานะ และตัวนี้นะคะเป็นสีเทาใหม่นะจ๊ะนี่นะความแตกต่างสีเทาตัวนี้ออกไปทางสีเขียวๆนิดนึงนะคะ แต่ตัวนี้นะคะไปทางสีเทาควันบุหรี่นะคะ แต่เมื่อมาดูรถตัวจริงๆแล้วเนี่ยจะไม่ควันบุหรี่จ๋านะคะ ตัวเนี้ยสว่างนะคะ ถ้าได้ไม่เห็นรถตัวจริง เดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่ของเราก่อนดีกว่านะคะ ในจังหวัดลำปางเนี่ยคันนี้เป็นคันแรกค่ะ เป็นลูกค้าเก่าของแพรวเองนะคะ น้องสาวของแม่เทียนนะคะ โทรมาหาแพรวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะทุกคนนะ ตัวเนี้ยรถเปิดตัววันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ แต่ว่าลูกค้าโทรมาจองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยก็เข้ามาหาแพรวเลยนะคะ บอกว่ามาดูสีว่าระหว่างสีเทาใหม่กับสีเทาตัวเดิมเนี่ยตัวไหนนะที่น่าสนใจกว่ากันนะได้ไปเห็นของจริงนะคะ แล้วพี่แอ๋วก็เลือกเป็นสีเทาใหม่ค่ะ นี่นี่นี่นะสวยนะทุกคนนะ ตัวนี้นะคะราคาของเขามาที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ราคาเพิ่มจากตัวปี สองพันยี่สิบห้า มาแค่ สองหมื่น เท่านั้นนะทุกคนนะ ตัวนี้เป็นตัวเกรด M เป็นตัวท็อปนะคะ เพิ่ม สองหมื่น เนี่ยเขาให้เลยคุณบ้างนะ ข้างหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าใหม่นะจ๊ะ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า multi layer นะคะ เป็นชั้นๆ ใส่กระจังหน้าใหม่แบบนี้มานะคะ แล้วก็มีช่องลมนะ ตัวนี้ตกแต่งเข้ามาเนี่ยบอกได้เลยว่ารถเท่มากๆ เท่จริงนะ ต้องมาลองเป็นเจ้าของนะคะ ถึงจะรู้ว่ามันจะรู้สึกเหมือนที่แพรพูดไหมนะคะ เท่จริงเท่จังเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ครอบไฟตัดหมอกนะคะ เขาก็ดีไซน์ใหม่จ้ะ นี่นี่นะสวยมากนะ ทุกคนนะ จะมีเป็นลายลายรังผึ้งนะคะคือบอกได้เลยว่า อีซูซุ เนี่ยละเอียดนะคะในเรื่องของการทำเส้นสายนะให้กับตัวรถเนี่ยคือพูดได้เลยว่า โคตรละเอียดอะโคตรเนี้ยบอะนะคะเนี่ยมีเป็นเส้นเส้นขีดๆเนี่ยนะเอาอย่างแพรวก็แล้วกันนะคะจะไม่คิดเลยแหละว่าไอ้เล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยมันจะสามารถมาทำให้รถของเราดู คมขึ้นดูมีมิติขึ้นไม่ได้คิดนะคะแต่นะพอทางอีซูซุเขาทำออกมานะคะตอนแรกเราก็เห็นว่ามันเป็นอะไรที่เล็กน้อยๆแหละแต่พอมาจอดนะคะระหว่างตัวปี สองพันยี่สิบห้า กับตัวปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็ บอกได้เลยว่าตัวปี สองพันยี่สิบหก อ่ะค่อนข้างที่จะคมเข้มกว่านะคะก็เหมือนกับคนที่แต่งหน้าเขียนคิ้วเพิ่มขึ้นมานะก็สวยรอแหละนะถ้าเปรียบจะเหมือนว่ารถคันนี้เป็นคนนะถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยขึ้นถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อขึ้นคมขึ้นนะจ๊ะนี่นะคะตัวนี้เป็นของเขามาจากโรงงานเลยนะ นะอันนี้คือเป็นการกันชนหน้าของ V-Cross นะคะก็จะดูเท่มากนะดูเท่ดูดุดันนะคะดูคือเข้มอะคิ้วล้อนะคะตัวนี้ก็ติดมาจากโรงงานนะคะ สวยมากนะทุกคนนะ ตัวนี้ก็คือเป็นลายล้อแม็กนะลายใหม่ของตัวปี สองพันยี่สิบหก นะคะทุกคนนะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด เหมือนเดิมนะขอบเท่าเดิมนะคะยาง Bridgestone เหมือนเดิมนะคะขนาดยางของเขามาที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือตัวนี้เป็นลายแม็กใหม่ค่ะตัวนี้บันไดข้างก็ดีไซน์ใหม่นะคะทุกคนนะกันลื่นใหญ่กว่าเดิมนะคะแล้วก็เป็นนี่ตกแต่งนะเส้นๆข้างล่างแบบนี้ด้วยนะคะ เนี่ยขนาดอยู่ข้างล่างเนี้ยเขายังตกแต่งมาให้เลยเนี่ยงั้นพูดได้เลยว่า อ่าอีซูซุเนี่ยเขาออกแบบมาแบบ คือไม่ใช่แค่การใช้งานของผู้บริโภคที่ต้องสะดวกสบายนะคะในส่วนของตัวลวดลายนะเส้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาให้ความสำคัญหมดเลยนะเนี่ย คือมันสวยนะทุกคนนะตอนแรกเราก็คิดว่ามันไม่สำคัญหรอกมันอยู่ข้างล่างมันเราอยู่ข้างล่างพื้นขนาดนี้ใครจะมามองนะแต่นี่มันเป็นของเราแล้วเราต้องมองหมดถูกไหมเนี่ยสวยค่ะสวยมากๆเลยนะและที่สำคัญนะคะตัว ปี สองพันยี่สิบหก สำหรับรถเกรด M นะคะไม่ใช่เฉพาะ V-Cross นะไอ้ที่เราเห็นตรงเนี้ยเป็นรถ V-Cross นะคะแต่ตัวเกรด M สี่คูณสอง ที่ไม่ใช่ V-Cross ก็มีมาให้เหมือนกันกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาจ้ะนี่ นี่อันนี้คือกล้องนะคะนี่มีกล้องมาให้ในกระบะเรียบร้อยแล้วนะสำหรับรถ อีซูซุ นะคะกล้องตัวนี้ก็ยกมาจากรถ มิว เอ็กซ์ อาร์ เอส เลยนะคะก็เหมือนกับรถ อาร์ เอส รุ่นพิเศษเลยนะอยู่ในกระบะเรียบร้อยแล้วจ้าและอีกตัวหนึ่งนะคะที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของตัวเกรด M เนี่ยที่แปลว่าว้าวมากๆเลยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะปกติแล้วพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ในตัวท็อปของรถ มิว เอ็กซ์ นะคะแต่ว่าตอนนี้เขายกมาใส่กระบะให้คุณแล้วเพราะฉะนั้นนะแพรบอกได้เลยว่าผู้หญิงขับง่ายนะผู้ชายขับก็สบายสบายมากนะ และพวงมาลัยไฟฟ้าของเราเนี่ยพวงมาลัยมันเบานะมันเบาจริงนะคะแต่เวลาคุณขับด้วยความเร็วนะยิ่งขับเร็วขึ้นนะคะระบบการหน่วงของเขาพวงมาลัยก็จะแน่นขึ้นแน่นขึ้นนะคะไม่ใช่เบาตลอดนะคะอย่างออกตัวเราคิดว่าเฮ้ยมันเบาดีมันขับได้เบามากๆสำหรับผู้หญิงเนี่ยตอนที่ขับไปแรงๆนะคะที่อยู่บนถนนทางลาบเนี่ยนะใช้ความเร็วเยอะๆเนี่ยพวงมาลัยก็จะหนักขึ้นตามความเร็วนะเพราะงั้นงานไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าพวงมาลัยเบาแล้วมันจะทำให้รถของเราเนี่ย ขับยากควบคุมยากไหมนะคะไม่ต้องกังวลนะคะและนะภายในของเขาตัวนี้ดีไซน์ใหม่นะในเรื่องของทั้งเบาะแล้วก็ทั้งสีของเบาะด้วยนะคะและตัว เอ ดี เอ เอส ค่ะปกติแล้วตัวเกรด M ของเราเนี่ย เอ ดี เอ เอส ติดมาให้อยู่แล้วนะคะนานแล้วนะหลายปีแล้วนะคะแล้วปีนี้ เอ ดี เอ เอส ของเราก็ได้เพิ่มระบบความปลอดภัยเข้าไปใหม่อีกสี่ระบบจัดเต็มนะคะมารวมแล้วเนี่ยสิบเจ็ดระบบเหมือนกับตัว อาร์ เอส เลยทีเดียวตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะระบบ เอ ดี เอ เอส ของเราที่เพิ่มขึ้นมานะคะคือระบบดึงกลับเวลาคุณออกนอกเลนนะคะบางทีเนี่ยคุณอาจจะง่วงนอนนะหรือบางทีเนี่ย มีรถมาในจุดอับขวามือคุณกำลังจะแซงเนี่ยแล้วมันมีรถมานะคะตรงจุดบอดนะรถคันนี้นะคะมันจะแจ้งเตือนถ้าหากว่าเตือนแล้วคุณยังไม่ดึงพวงมาลัยกลับเข้ามาในเลนตัวเองเนี่ยเขาจะดึงเข้ามาในเลนให้กับคุณเองค่ะ นี่เพราะฉะนั้นนะคะฟังก์ชันใหม่จัดให้เต็ม steam จริงๆนะคะมีกล้องหลังให้ติดอย่างเงี้ยจากโรงงานเลยนะมีหน้าจอมาให้หน้าจอแสดงผลเก้านิ้วนะคะสำหรับรถตัวเกรด M นะและที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือสติกเกอร์ครอบครัวแพรวอีซูซุลำปางนี่ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของความอุ่นใจลูกค้าแพรวนะไปใช้รถที่ไหนก็ตามในประเทศไทยเขาจะต้องติดต่อแพรวได้หากรถเขามีปัญหาเรื่องนี้แพรวให้ค่าและให้ความสำคัญมากๆถ้าคุณกำลังมองหาเซลล์สักคนที่ไว้ใจได้วางใจได้ว่าสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาถ้ารถมีปัญหาในขณะที่คุณใช้ตลอดชีพในการใช้รถนะคะคุณเลือกแพรวคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอนนะคะสำหรับรถตัวเกรด M ตัวนี้นะคะต้องเป็น V-Cross เท่านั้นนะทุกคนนะก็จะมีราวที่ติดมากับกระบะแบบนี้จากโรงงานเลยบางคนก็อาจจะเรียกเป็น roll bar ก็ได้เพิ่มความเท่เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะแล้วข้างบนนะคะก็จะมีราวหลังคาติดมาให้ตรงนั้นนะติดมาให้จากโรงงานเลยนะคะคุณเห็นคันนั้นไหมคันนั้นก็มีนะแต่คันนั้นไม่ใช่ V-Cross นะทุกคนนะตัวนั้นรถลูกค้าแพลวสั่งเพิ่มค่ะเพราะว่าแกบอกว่าเห็นราวของ V-Cross แล้วชอบมากๆเลยนะคะตัวนี้กระบะ liner ติดมาให้จากโรงงานนะเป็นกระบะ liner ที่ติดมากับรถจากโรงงานผู้ผลิตเลยนะจ๊ะส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยจะเป็นกระบะ liner ที่ทางเราอ่ะแถมให้นะคะก็จะมาติดตั้งที่โชว์รูมนะตัวนี้นะคะเป็นสี่คูณสี่นะมี diff lock เรียบร้อยแล้วนะสี่คูณสี่ของเราเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะจ๊ะทุกคนนะแรงม้ามาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะคะเพราะงั้นถ้าใครชอบรถแรงๆเนี่ยก็นี่เลยนะคะ เหมาะกับคุณมากๆนะหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าบอกได้เลยว่าขับมันมากๆนะมาดูภายในกันนิดนึงนะก่อนที่ฟ้ามันจะมืดกว่านี้นะแล้วก็เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของเขานะตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่นะจ๊ะในเรื่องของเบาะนะคะเป็นสีน้ำตาลดำนะคะเป็นสี two-tone นะดีไซน์เบาะดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะตัวนี้เบาะหนังของเราก็ยังเป็นเทคโนโลยี Coolmax เหมือนเดิมนะคะแค่ไม่มีสัญลักษณ์เฉยๆเทคโนโลยีที่ลดการสะสมความร้อนนะอยู่ในรถอีซูซุนี่ติดมาจากโรงงานทุกคันถ้าเป็นเบาะหนังนะคะจะติดมาจากโรงงานให้ทุกคันเลยตั้งแต่ตัวเกรด Z แล้วนะทุกคนนะนี่ดีไซน์เบาะใหม่สวยนะภายในดูหรูหราโออาดูกว้างนะคะไม่ใช่แค่ดูกว้างนะทุกคนนะถ้าคุณได้มาลองขับคุณจะรู้ว่าอีซูซุของเราเนี่ยกว้างมากจริงๆนะคะ นี่ ถ้าคุณกำลังมองหารถสักคันนะคะที่พร้อมเป็นทั้งรถบรรทุกของบรรทุกคนที่คนเขาขึ้นมาบนห้องโดยสารแล้วรู้สึกโปร่งโล่งสบายนะแพรวรับรองได้ว่าถ้าคุณได้รับสี่ประตูอีซูซุออกไปนะหรือแม้กระทั่งรุ่นนี้ออกไปเนี่ยคุณจะชอบมากๆเลยนะคะตัวนี้อย่างที่แพรวบอกว่าเขามีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้พวกคุณเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูนะถ้าคุณอยากจะดูกล้องก็ดูได้ตรงนี้เลยนะกดรีวิวตรงนี้ปุ๊บ นั่นค่ะ นี่ เนี่ย มาอยู่ในกระบะเรียบร้อยแล้วจ้า เนี่ย เนี่ยนะ กล้องด้านล่างนะคะพื้นข้างล่างก็มีนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นก้อนหินหลุมบ่อนะเวลาคุณเดินทางไปทางโหดๆนะคุณสามารถดูที่กล้องได้เลยนะคะว่าด้านล่างของตัวเองเนี่ยมีหินหรือว่ามีหลุมอะไรไหมนะคะเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาติดให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะในตัวของกระบะนะแล้วก็พวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วจ้ะนะและนะคะในส่วนของเบาะนะเป็นเบาะไฟฟ้าตัวนี้ก็เป็นรถยูโรห้าเรียบร้อยแล้วนะคะปล่อยคาร์บอนน้อยนะจ๊ะนี่ตัวนี้เป็นสีใหม่นะคะถ้าเวลาคุณไปซื้อรถอ่ะคือภาษาทางการเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเรียกยากแล้วก็ยาวพอสมควรคุณพูดได้เลยว่าอยากได้สีเทาใหม่ของรถปีสองพันยี่สิบหกนะคะคุณก็จะได้ตัวนี้เลยสีเทาใหม่นะคะอยู่ในตัว Vcross นะจ๊ะนี่นะสวยไหมสวยไหมกล้องนะคะตัวเนี้ยอันเนี้ยพวกเราเรียกว่ากล้อง เอ ดัส นะกล้องนะเอาไว้ตรวจจับเป็นเส้นถนนที่ไม่ให้รถของเราออกนอกเลนหรือว่าเวลาคุณง่วงนอนรถเราออกนอกเลนอย่างเงี้ยเขาจะเตือนแล้วก็กรณีที่รถตัดหน้านะคะมีเบรกให้อัตโนมัติด้วยนะคะและข้างหลังด้วยนะคะมีเบรกให้อัตโนมัติด้วยนะจ๊ะถ้าหากว่าเตือนแล้วนะเรายังไม่รู้ตัวเขาก็จะเบรกให้อัตโนมัติเลยสำหรับรถคันนี้นะคะเจ้าของเขานะคะชื่อพี่แอ๋วนะพี่แอ๋วเนี่ยเป็นน้องของแม่เทียนนะแม่เทียนเนี่ยเป็นพี่น้องในครอบครัวของแพรวอีซูซุนะแพรวดูแลคุณแม่มาปีนี้น่าจะสู่ปีที่เก้าแล้วนะคะ แพรต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้าของแพรวคือแพรวเนี่ยเป็นเซลล์มาแล้ว สิบเจ็ด ปี คนแรกที่แพรวดูแลอยู่ที่ออกรถกับแพรวนะพี่นครน่ะ ยังติดต่อแพรวอยู่จนถึงทุกวันนี้มารับรถคันที่สองไปแล้วนะคะ และทุกวันนี้ติดอะไรยังโทรหาแพรวอยู่ตลอดนะ เพราะงั้นนะคะแพรวให้ค่ามากๆในเรื่องของการดูแลหลังการขายในเรื่องของการรับสายเพื่อที่จะเป็นผู้ประสานหากลูกค้าของแพรวมีปัญหา และคันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เพราะงั้นนะคะมันจะไม่แปลกเลยถ้าหากว่าลูกค้าของแพรวนะจะกลับมาซื้อซ้ำกับแพรวและจะบอกต่อทั้งคนที่เขารู้จักและคนที่เขาไม่รู้จักให้มารับรถกับแพรวเรื่องนี้มันไม่แปลกเลยสักนิดแพรวนะบริการหลังการขายเนี่ยแพรบอกได้เลยว่าแพรวทำอย่างสุดความสามารถอยู่แล้ว ไม่มีคำว่าบ่ายเบี่ยงหรือจะไม่มีไม่รับสายทุกเคสที่โทรมาแพรวรับสายทุกเคสถ้าสายไหนที่แพรวไม่ได้รับแสดงว่าแพรวติดงานอยู่แพรวจะโทรกลับทันที อันนี้ลูกค้าของแพรวรู้ดีนะคะ คนที่อยู่กับแพรวมามากกว่าสิบปีทุกคนรู้ดีว่าถ้ามีปัญหาประสานกับแพรวได้แน่นอนนะคะตอนนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณพี่แอ๋วแล้วก็ขอบพระคุณแม่เทียนนะคะ ที่นึกถึงน้องคนนี้เสมอนะจ๊ะและคันนี้ค่ะ ราคาของเขามาที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท พี่แอ๋วซื้อสดค่ะ นี่ปรบมือให้หน่อย ก็จ่ายค่าตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะ ออกวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ บอกว่าเป็นวันดีมากๆนะคะ ตัวนี้จ่ายค่าตัวไว้ตั้งแต่วันที่ แปด นะคะ เพราะว่ารถมาถึงประมาณสักวันที่ แปด นะพี่เขาก็โอนเงินมาจ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทจ้า และสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถรุ่นนี้นะคะ เกรดนี้ V-Cross โฟร์ Wheel แบบนี้นะคะ คุณใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาท หกหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้รถใหม่ป้ายแดงเท่ๆแบบนี้ออกไปใช้งานได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ ไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากใครเรื่องอะไรมาก็ตาม อย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้คุยกับแพรวอีซูซุลำปาง ใครนะจะบอกว่าคุณนะไม่มีปัญญาหรอกคุณทำอะไรไม่ได้หรอกคุณนะจะออกรถใหม่ป้ายแดงนะมันยากนะหรือว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณไม่สามารถทำได้หรอกคุณอย่าไปเชื่อเขานะนั่นมันเป็นแค่ความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะทุกคนนะนั่นเป็นแค่ความคิดเห็นความจริงมันอยู่ที่คุณต่างหากถ้าคุณบอกว่าคุณทำได้ ถ้าคุณตั้งใจมากพอแพรวเชื่อว่าพวกคุณทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ต้องลองทำเราถึงจะรู้ว่ามันได้หรือไม่ได้ อย่าไปปล่อยนะคะ ให้คำพูดราคาถูกของใครอ่ะมาทำให้เราไม่ถึงเป้าหมาย หรือว่ามาทำให้เราใช้ชีวิตลำบาก หรือมาทำให้เราไม่กล้าทำนู่นทำนี่ชีวิตเป็นของเรานะเราทำอะไรก็ได้บนโลกใบนี้นะจ๊ะโอเคนะคะ ถ้าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดง หรือว่าอยากได้แพรดูแลทักหาแพรได้บนช่องทางออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Google YouTube TikTok search เข้าไปว่าแพรวสู่ลำปางคุณจะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นแพรเป็นเซลล์ที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำและลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปางทำไมพวกเขาถึงกลับมาแพรดูแลแล้วดูแลอีกทำไมพวกเขาถึงบอกต่อคนที่เขารู้จักและคนที่เขาไม่รู้จักให้มารับรถกับแพรวถ้าหาแพรวแล้วคุณจะรู้อย่าลืมนะคิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคันดันทุกเกตชั่วแพรวใช้อีซูซุดี